มาดูเลยครับ ก่อนอื่นมาดูกันที่ส่วนผสมกันก่อนนะครับผมว่านักเคมีทั้งหลายอาจจะหาคำตอบกันได้แล้วว่าหมึกล่องหนประกอบด้วยส่วนผสมของน้ำทิโมเทเลียนโซเดียมไฮดรอกไซด์และแอลกอฮอล์ครับแล้วทำไม หมึกจึงล่องหนได้เราจะใช้โหลแก้วสูญญากาศนะครับและ เครื่องทำผิวแทนมาช่วยนะครับในการหาคำตอบของเราในอากาศที่เราหายใจนอกจากจะมีออกซิเจนและไนโตรเจนก็ยังมีคาร์บอนไดออกไซด์ปะปนอยู่ด้วยนะครับซึ่งก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์อาจจะทำให้ค่าทิโมเทเลียนในหมึกนั้นเป็นกลางถ้าเป็นเช่นนั้นจริงรอยหมึกครับที่เราเอาใส่ไว้ในโหลสุญญากาศก็น่าจะหายไปเมื่อเราปล่อยอากาศเข้าไปอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมครับหรือว่าอาจจะเป็นรังสี ยู วี จากแสงไฟก็ได้ซึ่งในที่นี้เราจะอาศัยแสงจากเครื่องทำผิวแทนนี่ครับเครื่องนี้จะช่วยเร่งทำให้สีหมึกจางลงหรือว่าอาจจะเป็นแอลกอฮอล์ที่อยู่ในหมึกพอแอลกอฮอล์ระเหยสีหมึกก็หายไปด้วยแหละครับ คุณเลชมัน
ก่อนอื่นขอดูเสื้อของกูดดูหน่อยนะคะว่าหมึกยังอยู่ไหม โอ้ยอดไปเลยนะหายไปหมดแล้วค่ะ
โอ้โห โอ้ก็แค่ยังเปียกนิดๆนะเนี่ย
โอ้ของยานก็หายไปหมดแล้วยอดมากเลยงั้นมาฟังคำถามดีกว่านะคะว่าเพราะเหตุใด หมึกจึงล่องหนได้เองข้อหนึ่งคาร์บอนไดออกไซด์ในอากาศข้อสองแสงไฟผู้ที่เจาะจงคือรังสี ยู วี หรือว่าจะเป็นข้อสามการระเหยตัวอย่างรวดเร็วของแอลกอฮอล์
เพื่อให้บรรยากาศในการทดสอบเป็นกลางนะครับเราจึงดึงรังสี ยู วี ออกจากแสงไฟในห้องส่งนะครับผมขอปิดเครื่องนี้ก่อนนะ ครับบรรยากาศเหมือนอยู่ในห้องอัดรูปเลยนะครับต่อไปดร.มาติน่าจะหยดหมึกลงไปบนผ้าฝ้ายผืนนี้นะครับที่อยู่ในโหลแก้วแล้ว ต่อไปก็ดูดอากาศออกได้เลยครับเอาละครับคงต้องใช้เวลา สักเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง เป็นยังไงบ้างเป็นสุญญากาศแล้วหรือยังใกล้หรือยังล่ะฮะอ๋อในที่สุดอากาศก็ถูกดูดออกไปหมดแล้วล่ะครับ ส่วนนี้คือหนึ่งในอุปกรณ์สุด love ของสาวๆหลายคนครับเราจะฉายรังสี ยู วี ไปที่หมึกเลยนะครับน่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ก็ ไม่มีเลยครับเฉยเลยสิ่งที่เห็นนี่บอกเราได้เลยว่า หมึกนั้นยังคงอยู่ครับแสงไฟ ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ คำตอบข้อสองจึงต้องถูกตัดทิ้งเป็นข้อแรกเลยทีเดียวนะครับแล้ว แอลกอฮอล์จะเป็นยังไงบ้างความจริงก็คือแอลกอฮอล์ระเหยได้แม้อยู่ในสุญญากาศนะครับครับถึงแอลกอฮอล์จะระเหยแต่ว่ารอยหมึกไม่ได้หายตามไปด้วยคำตอบข้อสามก็เลยผิดเหมือนกันครับที่ถูกต้องนั้นจึงเป็นคำตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองล่ะครับ ครับคาร์บอนไดออกไซด์ คาร์บอนไดออกไซด์เราจะใส่คาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปในโหลแก้วนี้แล้วรอยหมึกจะต้อง หายไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียวล่ะครับเอาละ เปิดเครื่อง เอาเลย ผมว่าก็คงต้องอาศัยเวลาอีกสักพักเหมือนกันนะครับในระหว่างที่รอนี้ผมจะขออธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าทีโมเทเลียนนั้นเป็นสารที่มีปฏิกิริยาต่อทั้งกรดและด่างนะครับตอนนี้โซเดียมไฮดรอกไซด์ในหมึกยังเป็นด่างหรือว่ามีค่า พี เอช สูงทีโมเทเลียนจึงเป็นสีฟ้าเพราะว่ากลายเป็นด่างเมื่อคาร์บอนไดออกไซด์ละลายในหมึกจะกลายเป็นกรดครับทำให้โซเดียมไฮดรอกไซด์เป็นกลางส่งผลให้ทีโมเทเลียนไม่ทำปฏิกิริยาและสีจางหายไปในที่สุดครับใครที่เคยสงสัยว่าอาจจะเป็นเพราะออกซิเจนผมจะทดสอบให้ดูเดี๋ยวนี้เลยครับว่าในอ่างใบนี้นั้นมีแต่คาร์บอนไดออกไซด์ครับถ้าเราใส่ผ้าเปื้อนหมึกลงไปรอยหมึกจะต้องหายไปอย่างรวดเร็วทันใจเลยทีเดียว ดร.มาติน่าเทหมึก ใส่เสื้อยืดตัวนี้แล้วนะครับส่วนผมจะใช้คาร์บอนไดออกไซด์ช่วยลบรอยหมึกนี้ออกไปให้เองนะครับ เห็นไหมเอ่ย เป็นไง ใกล้หมดแล้วนะ หมดแล้วครับ ครับ อืมขอบคุณคาร์บอนไดออกไซด์ตอนนี้มาดูที่โหลแก้วสุญญากาศอีกครั้งหนึ่งกันดีกว่านะครับ หมึกในนี้ก็หายไปเกือบจะหมดแล้วเหมือนกันอย่างกับว่าโหลแก้วใบนี้มีเวทมนต์ยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับซึ่งผมว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรานี่เก่งสุดๆไปเลยใช่ไหมล่ะครับคุณเอริชมันครับ